ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนการสร้างอาวุธ ใน CSPB V ยี่สิบจุดหนึ่ง หรือ V ตั้งแต่ V สิบแปด ขึ้นไปนะฮะ อันนี้อันดับแรกเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันตรงนี้ก่อนเห็น
Fire in the hole! Roger that. Roger that.
ทุกท่านจะสังเกตเห็นใช่ไหมฮะว่า ผมมีอาวุธค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งเป็นอาวุธที่ไม่ใช่มาจากการทับ skin นะฮะ เดี๋ยวเราเห็นสังเกตไหมฮะว่าผมจะมีอาวุธที่แยก skin เยอะมาก อันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ด้วยกัน เบื้องต้นเนี่ยการสร้างอาวุธเนี่ย เราจะต้องมีไฟล์พื้นฐานก่อนก็คือ เนี่ยครับอาวุธที่ผมมีอยู่ทั้งหมด ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตัว แต่ผมก็ใช้ไม่หมดหรอกนะ แต่ผมก็สร้างอาวุธไว้เรื่อยๆ มี skin อะไรก็คือสร้างเรื่อยๆ วิธีการสร้างอาวุธเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปตามคลาสนะ อย่างเช่นเดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นอ่า ผมมีอ่าปืนอ่า เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด แล้วกัน อันนี้คือสี่โฟลเดอร์พื้นฐานที่เราจะต้องมี ในการสร้างอาวุธนะฮะ เห็นไหมฮะจะมี จี เอฟ เอ็กซ์ ข้างในก็จะมี ตัวที่เป็นตัว main เมนู ในการเลือกอาวุธ เวลาเรายิงปืน เวลาเราตายจะมีเงาขึ้นข้างบนขวามือ เวลาเรายิงยิงศัตรูใช่ไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นลำกล้องนะ ลำกล้องของปืน skin อาจจะเป็น skin แล้วก็ไม่มี skin ก็ได้ อันนี้โมเดลปืน สคริปต์ก็คือตัวกำหนดทิศทางอาวุธกำหนด พลัง damage ต่างๆ กระสุน แล้วก็แสงในการยิงต่างๆนะ แล้วก็เสียงอาวุธ แล้วแต่เป็นบางอาวุธ บางอาวุธก็มีเสียง บางอาวุธก็ไม่มีเสียงนะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามา ดูกันตรงนี้ก่อน มาทำความเข้าใจกับคลาสอาวุธกันก่อนนะ คลาสอาวุธเนี่ย ให้เรามาที่ตัว Weapon List นะ อันเนี้ย อันเนี้ยสังเกตว่า อ่า Inventory Explosive อันตัวตัวแรกเนี่ย จะเป็นระเบิด ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า จะเป็นระเบิดนะ Melee ก็คือมีด Secondary ก็คืออาวุธรอง Shotgun ก็คือปืน Shotgun ในกรณีที่เราเพิ่มอาวุธพวกลูกซอง sniper หรือปืนพก เราจะต้องเพิ่มใน เอ่อ ถ้าในกรณีของตัวอาวุธรอง Secondary เนี่ย เพิ่มแค่ตัวอาวุธรองเนี่ย เพิ่มแค่ตัวนี้ตัวเดียว แต่ในกรณีที่เราเพิ่มมีด ก็จะคล้ายๆกับอาวุธรองเหมือนกัน ในกรณี Inventory All เนี่ยจะใส่ได้เฉพาะอาวุธหลักเท่านั้น แต่ว่าในกรณีของอาวุธหลักเนี่ย ถ้าเป็นพวกกรณีไรเฟิลจู่โจมต่างๆ ให้เราเพิ่มที่ตัว Inventory All อย่างเดียว เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้นะ เห็นไหม เราจะสังเกตว่า รายการอาวุธผมเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก โดยเฉพาะลูกซอง สังเกตไหมฮะ เห็นอะไรไหม Weapon แปดเจ็ดศูนย์ เอ็ม ซี เห็นตัวหมายเลขข้างหลังไหมฮะ จะเยอะมากเห็นไหม ทั้งตัวลูกซองควงเอ่ย เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ด ก็จะมีหลายรูปแบบ SPAS เอ่ย ซอมบี้ คือผมจะใส่อาวุธไปค่อนข้างจะเยอะนะ เห็นไหมฮะ Weapon Rifle เอ็ม สองสองสอง อันนี้คือจะเป็นปืนที่มีลูกระเบิด ใช้ลูกระเบิดได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของเรามาทำความรู้จักกับคลาสก่อน Weapon Class นะ อันนี้คือเป็นเว็บ นี่คือตัวพื้นฐานที่ในตัวเกมในระบบมีให้อยู่แล้ว ทางผู้พัฒนา Billflx เนี่ยเขาก็ทำไว้ให้อยู่แล้วเนาะ อันดับแรกเรามาดูตรงนี้ก่อน เห็นไหม Weapon Bow หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่คืออะไร ก็คือจำนวนที่สามารถเพิ่มอาวุธได้ตามคลาสนะ Handgun ก็คือเพิ่มปืนพกได้ สิบ กระบอกนะ เห็นไหม มีจำนวนถึง underscore สิบ เลย Duo Mag Rifle Duo Mag เนี่ยคือในกรณีคลาสของอาวุธ เช่น เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่มันมี สอง magazine นะ Weapon Rifle ตัวนี้เห็นไหม ในระบบเนี่ย มันตัวเกมพื้นฐานเนี่ยจะเพิ่มมาแค่ สิบ แต่ผมทดสอบการเพิ่มอาวุธแล้วมันเพิ่มได้สูงสุดคือ สิบห้า กระบอกนะ Rifle เห็นไหม ผมมีทั้งหมด สิบห้า เอส เอ็ม จี Duo ก็คือจะเป็นพวกตระกูลตระกูลปืนกลเบาที่แยกคู่ได้นะ อ้อ ผมลืมบอกอย่าง อาวุธที่เป็น Weapon Rifle เนี่ย ใช้สำหรับกรณีปืนไรเฟิลจู่โจมกับปืนกลเบานะ พวก พี เก้าสิบ อะไรพวกนี้ต้องเพิ่มคลาส Weapon Rifle นะ ไม่ใช่ เอส เอ็ม จี Duo นะทุกคน Sniper Weapon Sniper ดี เอ็ม อาร์ ก็คือ Sniper ที่ยิงต่อเนื่อง เช่นพวก Barrett เอ เอส ห้าสิบ Dragunov Sniper Generic เนี่ย ก็จะเป็นพวกกรณี Sniper ที่ยิงแล้วชัก อย่างเช่น แอล หนึ่งหนึ่งห้า เอ หนึ่ง CheyTac เอ็ม สองร้อย เป็นต้นนะ Weapon แปดเจ็ดศูนย์ เอ็ม ซี เอส ก็คือเป็นลูกซอง เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าลูกซองเนี่ยมันจะมีหลาย skin มาก เราสามารถเพิ่ม skin แยกออกมาต่างหากได้นะ นี่ เอ็ม หนึ่ง เจ็ด เห็นไหมเพิ่มได้สูงสุดอ่ะเก้ากระบอกนะทุกคน เพิ่มไปบอกนั้นไม่ได้เหมือนไม่เหมือนคลาสไรเฟิลนะ เห็นไหมเขาจะมีบอกเลยว่าเพิ่มได้สูงสุด ลูกซองเนี่ยจะได้เพิ่มได้อย่างเก้ากระบอก Weapon Rifle เอ็ม สอง สาม ก็คือปืนที่มีลูกระเบิดอย่างเช่น เอ เค สี่เจ็ด เอฟ สี่ ที่มีลูกระเบิดนะทุกคน Weapon Rifle Bolt ก็จะเพิ่มอันนี้อันนี้ sniper ตัวนี้ก็จะเพิ่มอย่างเช่นพวก คา เก้าแปด ที เอส อาร์ นะทุกคน เห็นไหม แล้วก็เพิ่ม Weapon Melee อ่า ทีเนี้ย พอเราเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเพิ่มอาวุธเบื้องต้นก่อน อ่า ทีเนี้ยผมมีตัวไฟล์พื้นฐานอาวุธแล้วใช่ไหม เนี่ย พอเรามีไฟล์อาวุธเนี่ย สังเกตไหมอ่าเดี๋ยวผมจะดูเห็นไหม สคริปต์ข้างในเห็นไหมปืน เอ็ม เอ็ก เอ็ม เจ็ด Go จะเป็น Weapon Rifle เก้า หมายความว่าผมมีปืน Rifle เนี่ยทั้งหมดตัว เอ็ก เอ็ม เจ็ด เนี่ยเป็นกระบอกที่เก้านะ ความหมายของภาษาไทย นะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรานำไฟล์พวกเนี้ยทั้งหมดเนี่ย กดคัด พอเราเรากดเลือกทั้งหมดเลยนะ เนี่ย กดเลือก แล้วเราก็กด คัดลอกนะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปที่ตัวไฟล์ของ ซี เอส พี บี เราเมื่อ ไฟล์ Data นะ อันนี้คือเราต้องปลดล็อกชิซุกุก่อนนะ root ชิซุกุก่อนนะ ถึงจะเปิดไฟล์พวกนี้ได้ วิธีการผมก็ ลงวิดีโอ short ไว้ให้แล้วนะ ทุกคนไปดูวิธีการเปิดไฟล์ Data ก่อน อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาที่ ซี เอส พี บี เห็นไหมเนี่ย เราก็กดวางที่หน้าเนี่ย มันก็จะเพิ่มไป มันก็มันก็จะเพิ่มอาวุธได้ แต่ทีเนี้ย เวลาเพิ่มอาวุธอะเราพอเราวางไฟล์ตัวนี้ปุ๊บ ให้เรามาที่ Weapon List กดมาที่ Inventory All เมื่อกี้มัน Rifle เก้า ใช่ไหม เนี่ยทุกคน มันก็จะมี Weapon Rifle เก้า เดี๋ยวนะ Weapon Rifle เก้า เนี่ยมันก็จะมา เนี่ยเวลาเราก็เอามาเพิ่มใน Inventory ออกมันจะเข้าไปอยู่ในเมนูการเลือกซื้อปืนของเรานะ เนี่ยให้เราพิมพ์ Weapon Rifle underscore เก้า ลงไป เนี่ยเราสามารถเลือกตรงเมนูตรง Inventory ออกเนี่ยเราสามารถจัดวางอาวุธได้นะ ว่าเราอยากให้อาวุธอะไรอยู่ตรงไหน เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย เห็นไหมฮะว่าผมจะมีอาวุธเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะผมเพิ่มคลาสอาวุธไปค่อนข้างจะเยอะเห็นไหม Sniper Generic อะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยมันจะเยอะมาก ทุกครั้งเอาง่ายๆเลย ทุกครั้งที่เพิ่มอาวุธเนี่ย อะไรกันแล้วแต่เนี่ย เราต้องมาเพิ่มที่ Inventory All นะ ส่วนใครที่ชอบสายลูกซองเนี่ย กับ sniper เนี่ย ให้เรามาเพิ่มที่ Inventory All เสร็จแล้วใช่ไหม ให้เรามาเพิ่มที่ Inventory Shotgun กับ Inventory Sniper ด้วยนะ เพื่อในกรณีที่บางคนนะเล่นโหมดลูกซองกับโหมด sniper จะมี sniper กับลูกซองนะให้เลือกเล่นในโหมดในโหมดในกรณีที่เราเล่นแยกโหมดที่ไม่ใช่ที team deathmatch กับโหมดวางระเบิดนะทุกคน อ่ะเสร็จแล้วทีนี้เราไปดูในเกมพอเราเพิ่มปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ อันนี้คืออันนี้อันจะอันนี้จะเป็นลูกซองควงทองนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดู สังเกตไหมว่าตอนนี้อาวุธผมค่อนข้างเยอะมาก เห็นไหมทุกคนลองไล่ๆดูนะ เห็นไหม จะมี เอ เค ลูกระเบิด อันนี้จะเพิ่มจากคลาส เอ็ม สองศูนย์สาม เห็นไหมฮะ เอ พี เนี่ยจะเยอะมากเลย มันสามารถเพิ่ม skin ได้เยอะมากนะทุกคน เห็นไหมฮะปืนพวกเนี้ย ปืนต่างๆเนี่ยเนี่ยอย่างแปลกๆเนี่ยอย่างพวก พี พี หนึ่งเก้า เอ้ย เอ็ม พี ที เจ็ดหก อะไรพวกเนี้ย เอ เอ็น เก้าสี่ ปืนลูกระเบิดอะไรพวกเนี้ยผมก็สามารถเพิ่มได้แบบเยอะมากนะทุกคน เห็นไหมฮะ คิดซูเปอร์ วี เอ ผมเพิ่มได้หลาย skin มาก โดยที่เราไม่ต้องทับ skin มันให้ปวดหัวเลย ก็ประมาณนี้นะทุกคน คร่าวๆมันจะเยอะมากจริงๆ เนี่ยเราสามารถเพิ่มคลาสได้ไม่จำกัดเลย ซึ่งมันเยอะมาก ก็ประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะฮะ ที่รับชมวิดีโอจนจบ